จัดเจ้าหน้าที่มาให้ความสะดวกในการจัดนี่คือขอขอบ
ครับขอบคุณก็ในระเบียบวาระที่สองนะครับก็เป็นเรื่องการรับรองรายงานประชุมวาระที่หนึ่งก็เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบนะครับนะ หน้าที่สองนะ ซึ่งกิจกรรมที่ได้ที่ได้ทำไปนะครับ ที่นะครับ จากกรรมการและจากผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับรวมทั้งหมดเจ็ด แล้วก็หน้าที่สี่นะครับ ขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณท่านประธานครับ
เยียวยาผู้ยากไร้นะครับคนกับนะครับ ยี่สิบสองอ่ายี่ของมูลนิธินะครับ ครับขอบคุณมากครับ
ธันวาคมซึ่งเป็นวัน พระราชสมภพพระราชสมภพของหลักๆก็มี มอบทุนการศึกษาแล้วก็แจกทุนผู้ ให้กับคนชราผู้ได้สิ้นสุดวาระการดำรงตำแหน่งของกรรมการก็จะมีการเลือกตั้งใหม่ แล้วก็ ต้องได้รับความร่วมมือจากกรรมการทุกท่านและก็ประชาชนทั่วไปที่มีสิทธิ์
ก็ ถือว่าจุดประสงค์หลักก็เป็นองค์กร นะครับการท่านวรเชษฐ์พรหมโอภาสนะครับท่านมีภารกิจนะ ก็ เคยอยู่ที่ สวนกุรกนะครับรอบแรกนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ย้ายไปที่เพราะว่าปกติอาจจะสูงขึ้นคือตำแหน่งชำนาญการพิเศษและฝากตัวในการทำงานนะครับ ท่านมีข้อ
นี่เนี่ยมีใครบ้างท่านไหนบ้าง รายชื่อทั้งหมด
ที่รายชื่อ
เดิมนั้น
ที่มาวันนี้นะคะ
ไม่ใช่รายรายชื่อกรรมการ
เฉพาะราย
รายชื่อคณะกรรมการ
ที่แต่